เพื่อนๆจ๋าสวยไหมคะทุกคน ข้าวเหนียวข้าวเหนียวจ้า ว่าจะทำข้าวเหนียวอัญชันค่ะ ก็คิดอยู่นะว่าจะทำเป็น ข้าวเหนียวมูนไหมหรือว่าจะนึ่งไปแล้วก็ไปใส่บาตรเลยเตรียมของไว้ ใส่บาตรนะคะพรุ่งนี้เพิ่งจะแช่นะคะ ก็เพิ่งจะแช่ได้ประมาณ15 นาที ข้าวเหนียวอัญชัน เนี่ยค่ะ ก็นี่อัญชัน อัญชันเข้มจ้นเจ้มจ้นเลยค่ะ จะกัดเจ้มจ้น เดี๋ยวนะ วันนี้แม่ปุ๊ก็เตรียม เนี่ยค่ะ เตรียมของไว้ ใส่บาตรตอนเช้าว่าจะพาเด็กๆตื่นแต่เช้าแล้วก็ รอไปเรียนพิเศษเสาร์อาทิตย์เลยเนี่ย แล้วก็จะทำ นมถั่วด้วย <laughs> นมหวานถั่ว นี่สองอย่าง ก็ไม่แน่นะเวลาจะทันหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวนะคะลูกแม่อัดคลิปแป๊บนึง แม่ก็เตรียมกะทิ <laughs> เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงค่ะ นี่กะทิ สำเร็จรูป น้ำตาล1 กิโล โอเค สวยไหมคะเพื่อนๆเป็นตาสะออนโอ้โห งามมาก ข้าวในซึ่งใหญ่อะค่ะซึ่งไม่รู้เบอร์เท่าไหร่ กะว่าในนี้น่าจะ ข้าว น่าจะ4 กิโลนะคะ4 กิโล แม่ปุ๊กะเอา4 หรือ5 กิโลนี่แหละ แล้วก็แม่ปุ๊ก็ทำแช่ไว้อีก เนี่ยค่ะ นี่แช่อันนี้เอาไว้แยกไว้กินอีกด้วย เผื่อเด็กๆชอบ ตอนเย็นก็จะมานึ่งอันเล็กๆนั่นแหละอันกระมังน้อยแหละตอนเช้าก็ ทำบุญด้วยกินด้วย สะออนนะคะ เรามี อัญชันเนาะ ก็ไม่ได้ปลูกหรอก ขอมา <laughs> ขอมา มีคนใจดีเขาไปเก็บอัญชันมาแล้วก็ตากแห้งอะไรทำให้เรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญเลยอัญชันที่แม่ปุ๊ใช้ทำข้าวเนี่ยค่ะทำขนมเนี่ย แม่ปุ๊เอาไปผสมเป็น สกัดไปทำตัวน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจาน น้ำยาอเนกประสงค์ต่างๆที่ใช้ได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะ ถูพื้นล้างรถอะไรต่างๆเนาะก็ เราผสมเอาถ้าเราจะเอาไปเอาน้ำยาซักผ้าเนี่ย เอาไปถูพื้นเอาไปล้างรถไปอะไรเราก็ผสมอ่อนๆจ้ะแค่นั้นแหละแต่ถ้าจะล้างห้องน้ำก็ไปเลยจัดการไปเลยเนี่ยค่ะคือประโยชน์ของอัญชันเนี่ยเยอะเยอะแยะมาก สีเจ้มจนสวยไหมคะเจ้มจนสวยคือแม่ปุ๊กก็มีทริคอยู่นิดนึงค่ะแม่ปุ๊กก็เติมนิดนึงนะคะ เติม นี่แหละค่ะ เติมแต่งสีนิดเดียว จ้ะจริงๆมันจะออกสีฟ้าๆนะคะฟ้าๆแล้วก็เข้มด้วยแต่แม่ปุ๊สกิด ตัว เติมแต่งสีเข้าไปนิดนึงเพราะว่าเด็กๆจะได้แบบว่าชอบชื่นชอบ <laughs> จ้ะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อ หลายๆอย่างเนาะ โอ้ยสะอ่อนแห้งจ้ะ จะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ จ้าสาธุบุญร่วมกันนะคะ สวีดัตและสวัสดีจ้า